สวัสดีเด็กน้อยผู้มีความเบียวอยู่ในหัวใจ
I love anime.
Love anime อย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมคุณจำเป็นที่จะต้องเป็นคนบ้าคอมโบด้วยนะครับคุณถึงจะเล่นเกมนี้ได้ Realm Rampage เกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ผมเห็นในหน้าฟีดผมนานมากแล้วนะครับแต่ว่าผมผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมอัดสักทีแต่ในวันนี้ผมได้มีโอกาสอัดแล้วแล้วกูเล่นเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกมนี้มันเลือกตัวได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ว้าว Jesus คือเกมนี้ก็เหมือนเกมแบบบ้าคอมโบทั่วไปใช่ไหมคุณผู้ชมผมเล่นนะครับเป็นโดแมน guys look at this ผมเป็นคาตาคุริใช่เปล่าวะน่าจะใช่แต่ผมมองว่าเกมนี้ มันเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับมันแลดูแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะเฮ้ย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 คุณผู้หญิงจะเอาใช่ไหมกูบ้าคอมโบแล้วเว้ยเจอกูเป็นยังไงอะหนุ่มหน่อยมึงมานี่มึงมานี่ มาไฟกันไกลๆเนี่ยมันค้าง Oh my god Look at that Burning Mochi Burning Mochi โอเคถ้าให้ผมเดานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตะกี้คือเอฟเฟกต์ของเกมนี้นั้นมันสุดยอดเกินไปคุณผู้ชมเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในสำนักงานใหญ่ของ Roblox ไม่สามารถที่จะรองรับเอฟเฟกต์ระดับนี้ได้ขนาดกูนั่งเล่นเกมอยู่ไทยกูยังได้กลิ่นไหม้นะครับจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ US เลย อ๋อ มันมีลูกเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ว้าว Oh my god เฮ้ยเจ๋งว่ะก็ว่าทำไมเขาถึงเอาสายระโยงระยางนะครับทำไว้อยู่แบบทั่ว map เลยมันเป็นจังซี่นี่เองเอาไว้แบบนี้หัวซุกหัวซุนเหรอเวลาที่เรานั้นต่อสู้คนอื่นไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะจะเอาใช่ไหมแกเจอกูบ้าคอมโบ1 2 3 Burning Mochi แม่งกูแบบกดมั่วๆเลยคุณผู้ชมกดกันเหรอ F โอเค Power Mochi เป็นยังไงอะฮะเจอท่าโมจิกูหน่อยมาไฟกันดูดีกว่าไหมเฮ้ยเฮ้ย เขา dragon ball ว่ะคุณผู้ชมครับทำไมกูเล่นเองแล้วกูเหี่ยววะเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้อ้อชิบหายละเจ้าหมอที่ดันเล่นเป็นซะด้วยโอ้ my god แป๊บหนึ่งแสดงว่าผมต้องเปิดด้วยท่าคิวก่อนอ้าว เขายอมแพ้เหรอไม่ยอมแพ้ Burning Mochi ระเบิดไปซะหนึ่งน้อย1 2 3จริงๆมันต้องต่อด้วยท่าหนึ่งแต่ว่ามันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อยมึงวิ่งเข้ามาหากูแบบนี้ก็จบดีวะ1 2 3 4โอ้โหโอ้โหเบียวเกินคุณผู้ชมเบียวเกิน Burning Mochi ท่า2ปาโมจิใส่เลยเฮ้ยเปิดคิว เอาใหม่นะ Q มัน Q ไม่ได้อ้าวงั้นเดี๋ยว Q แล้วตามด้วยท่า4 1 2 3 4เออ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 เรียบร้อยตามด้วยท่า3เออเออ ตามด้วยท่า2เอออย่างนี้แหละ1 2 3โอ้พระเจ้าช่วยแกจะตายเลยเพื่อนโอ้ยอุ้ย dragon ball เหรอ กูอยากบ้าคอมโบเอ้ยเอ้ยเออเออตายได้แล้วโอ้กว่าจะตายได้แต่ละตัว แม่งเอ้ยทำไมผมรู้สึกไม่ใจเลยวะ โด power เหรอไม่ใจโอ้โหมีพื้นที่ใต้ดินด้วยเฮ้ยเกมนี้กูว่าทำไมแบบคอมเซิร์ฟเวอร์ Roblox ไม่สามารถที่จะรับได้คุณผู้ชมครับผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะเป็น Ghost Shinobi you know จะเป็นซาสึเกะป่ะเอ้ย Early Access <laughs> โอเคเอาก็ได้นะครับกูอยากเป็นซาสึเกะมันใช่ซาสึเกะไหมวะ
No.
ไม่ใช่อ่ะ มาดาระเปล่ามีให้กูเล่นอยู่3ท่าถ้วนๆเลยคิดว่ากูน่าจะสู้คนอื่นได้ไหมวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยมึงต่อยผิดตัวไอ้เวนคู่ต่อสู้มันอยู่ตรงนั้นไม่ไหวแล้วแบบนี้ก็ต้องร่วมแจมด้วยเลยกลัวมาดาระหนุ่มน้อย กระดาษพ่นไฟ โอ้โหโอ้โห my god what the heck เฮ้ยเจ๋งชิบหายมา ไฟกันหน่อย ท่าพ่นไฟเรียบร้อย เจอกูมันมีอยู่3ท่าคุณผู้ชมโอ้ยอย่าโอ้ no เออเออ กูมั่วแล้วคุณผู้ชมครับ
Please, lend me some of your energy!
อะไรวะมันบอลเกงกี่เหรอคุณผู้ชมงั้นกูหนีก่อนโอ้โหโอ้โห ตายเลยนะครับเจ้าหมอนั่นตายเลยชิบหายแล้วแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูยังได้คิวอยู่เอง <laughs> เกมนี้ผมมองว่าผู้คนส่วนใหญ่เขาค่อนข้างจะมีมารยาทนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ตีกันก่อนเว้ยยกเว้นกูถ้ามารยาทดีกันหมดแบบนี้ก็ลำบากเลยดิอย่างนี้กูจะสู้กับใครได้วะเนี่ยเห็นไหมมันไม่ยอมเปิดอะเปิดไหมเพื่อนเอาป่ะ อ้าวมาแล้วเพื่อน เราเจอคนที่อยากจะ PVP ด้วยแล้วล่ะ เป็นยังไงอะฮะ พ่นไฟใส่มาเจ้าหมอนี่สายดาบคู่อะ จะทำอะไรต่อแป๊บนึงเดี๋ยวผมรอกด Q 1 2 3กด3โอเคท่า3เขาแม่งโคตรแรงโอ้ยโอ้ยทะลุลงไปด้านล่างเลยเฮ้ยแล้วกูจะกระโดดขึ้นไปยังไงเนี่ยเจ้าหมอนั่นแม่งก็หนีได้แล้วดิแม่งหนีไปแล้วดูเกมนี้มันจะสมจริงทำไมฟ้า โอ้ว้าวเพื่อน ฉันนี่ยังชอบเลย มาให้กูคอมโบหน่อยมาให้กูคอมโบหน่อยแม่งตะกี้มึงจะหนีเหรอมึงจะหนีเหรอกูคอมโบและ combat โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอู้ตะกี้มันท่าอะไรอู้ มามึงมา ของผมมีแค่3ท่าว่ะ อีกท่าหนึ่งกูอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเจอกูเจอกูพ่นไฟใส่ มั่วเลยอย่างงี้มั่วเลยคุณผู้ชมกด G เฮ้ยกด G ไม่ได้ ไม่มีแม้กระทั่ง เฮ้ยนี่มันไม่มีแม้กระทั่งถ้าไม่ตายเหรอวะ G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  มันไม่มีอ่ะแป๊บนึงขอฆ่าตัวนี้ก่อนโอเคผมฆ่าได้ละนี่
Bye, have a great time.
คุณผู้ชมกด G ไม่ได้ G เครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถามเปลี่ยนตัวเลยไอ้ห่านแม่งกูเป็นอะไร dio เป็น dio ดีไหมหรือว่าเป็นโกคู เป็นชาโดโมนาช ข้าคือ dio แกโจทาโร่ใช่ไหมมาให้กู combo ซะดีๆ1 2 3 stand โอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ ทำไมมันแรงวะพระเจ้าให้ตายเถอะผมรู้สึกว่าไอตัวเติมของผมนะครับมันแรงกว่าว่ะผมไม่แน่ใจจริงๆอะไรนายจะปาถังระเบิดใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ มานี่เลยมึงฮึบ1 2เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยว combo ฮึบโอ้มันพุ่งเกิน dio ปะทะ dio มึงเจอกู อึ๊บ เจอ stand beat down โอ้ no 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 มูด้าปามีดใส่เลยมึงเจอแบบนี้กู โหแม่งท่าสุดเจ๋งท่าสุดเจ๋ง เอาวะ แม่งต่อยมั่วๆเลยต่อยมั่วๆ ตอนนี้คือแบบตีมั่วๆผู้ชมกูเอาหมดอะ เฮ้ยท่าหนึ่ง เรียบร้อยตายเลย ตะกี้ผมบีบหัวเขาแตกคุณผู้ ชม
Bye, have a great time.
แล้วเจ้าหมอนี่ออกเกมนะครับ Get Rekt สู้ไม่ได้ยอมรับคุณผู้ชมนี่เป็นหนึ่งในเกมบ้าคอมโบที่ผมคิดว่าแม่งโคตรมันเลยมันแบบมันชิบหายเฮ้ยแบบนี้ ต้องไฟด้วยคุณผู้ชม กูแม่ง มั่วแล้วแบบนี้ <laughs> ผมชอบอ่ะเกมแม่งยังมั่ว stand beat down เรียบร้อยปับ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 เรียบร้อยเลยเจอกูปามีดใส่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย dio แม่งตัวโคตรเถื่อนโอ้ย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 ชิบหายละโอ้ชิบหายกำตามทันกำตามทัน แม่งเอ้ยไม่น่ามั่วเลยกูเดี๋ยวรอผมพุ่งไป1 2 3 ท่า1ปับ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 ท่า2โอ้ยไม่ได้ท่า2ไม่ได้ปามีดใส่ โอเคตะกี้ผมขัดจังหวะเขาได้ เฮ้ย กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนคุณผู้ชมมาผมเกลียดจอนแย่งคิวกู จอนเฮ้ยมีท่า time stop ไหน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  กูลอง time stop สวารุโดตูมเรียบร้อย ค้างอยู่แค่นี้ที่เหลือแม่งยังเดินได้ <laughs> อะไรวะค้างอยู่แม่งแค่แบบ2คนที่เหลือเดินได้คล่องเลยอู้นี่นะเหรอเราสามารถใส่ skin ได้คุณผู้ชม default skin default อ๋อไม่ใช่สิผมอาจจะเป็นที่ต้องปลดล็อกนะครับนายจะต้องคิว494ตัวที่จ่ายเงิน175 Robux เพื่อจะเปลี่ยน skin เดี๋ยวผมนั้นอยากจะลองเล่นเป็น Bleach ดูคุณผู้ชมครับแฟบซักผ้าฮึบ1 2 3เฮ้ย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 แป๊บนึง มันแลดูแหลกๆนะเนี่ยเทสึกะเทนโช โอ้โหโคตรเจ๋ง มึงต้องการอะไรจากกูกลัวมึงลองท่าอยู่มากูลองท่ากับมึงเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้ my god โดน combo แล้วไงกู ติดบักมองอะไรไม่เห็น ตูมตาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮ่าฮ่าเสียใจฉันยังไม่ตายต่างหากหนุ่มน้อยแต่แค่ใกล้ตายเฉยๆโอ้โหโอ้โหเซิร์ฟ lag lag เดินค้าง มี slow motion เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเขาหายไปไหนแล้วนั่นน่ะแบบ lag เกินหลุดออกจากเกมเหรอหรือว่ายังไง what ดูโอ้โหแม่งต่างคนต่างแบบ ฟันกันไม่โดนคุณผู้ชมครับ พวกมึงเล่นละครอะไรกันอยู่ เทสึกะเทนโชเป็นยังไงล่ะฮะฮึบ Pressing Bow What the hell เฮ้ย พวกมึงคะ <laughs> อันนี้ท่าอะไรไม่รู้เยอะ แม่งว้าว ลองท่าที่4ดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งกูวิ่งไปโดนหมัดเลย1 2 3เรียบร้อย ลงไปด้านล่างอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวตามลงไปด้วยมามามามึงมามึงมาเทสึกะเทนโช วิ่งเข้ามาหาตีนนะมึงท่าสอง Oh no คุณผู้ชมผมเล่นตัวนี้ไม่เป็น เทสึกะเทนโช แบบนี้แหละมึงฮึบวิ่งเข้าไป1 2 3ท่า2ไม่โดนท่า2ผมแม่งไม่เคยใช้โดนคุณผู้ชมนี้ก่อน อุ้ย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 โอ้โห เอาดิเอาดิ เจอกู เรียบร้อย ผมว่าผมโดนแย่งคิวอ่ะ ใช่เนี่ยเรียบร้อยเนี่ย GG กูว่ากูหนีดีกว่าอย่างงี้แม่งไม่ไหวลาก่อนเพื่อน แม่ง <laughs> กูปล่อยให้แบบคู่ต่อสู้กูโดนพระนะครับตีตาย เลือดแตกตายโอเคคุณผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้นะครับนี่เป็นหนึ่งในเกมบ้าคอมโบที่โคตรมันนะครับโคตรมันแต่มีข้อเสียเอฟเฟกต์ครับผมแม่งสวยเกินไปนะครับทำเอาคอมเซิร์ฟเวอร์ในบริษัท Roblox ครับผมมีกลิ่นไหม้กูเล่นยัง lag เลยหาเซิร์ฟเวอร์ดีๆด้วย